สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม สองช่องนะท่านผู้ชมเราก็จะทำควบคู่กันไปและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสมุนไพรกันไปและก็ทางด้านสรรพคุณวิธีการนำไปใช้ สมุนไพรที่ผมจะต้องมาพูดถึงนี้ก็คือโสมจีนโสมเกาหลีเป็นรองทองพันดุลท่านผู้ชมสมุนไพรโสมคนคึกเพิ่มพลังทางเพศโอ้วันนี้นะครับก็เป็นสมุนไพรที่หลายๆคนนะครับอยากตามหาท่านผู้ชมและก็เป็นสมุนไพรที่อยู่ตามป่านะครับมากมายแต่ณขณะปัจจุบันนี้ก็มีคนขุดไปอ่ามากมายเหมือนกันท่านผู้ชมบางคนก็ขุดไปปลูกบางคนก็ขุดไปต้มดื่มทานแห่กันไปขุดนะท่านผู้ชมและก็เป็นข่าวคึกโครมมากมายทางด้านโสมคนคึก โสมจีนโสมเกาหลีเป็นรองทองพันดุลเขาเรียกว่าโสมไก่โอกท่านผู้ชมหรือดอกชบาป่าอ่ามีลักษณะดอกเป็นอย่างไรอ่าลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามนะครับก็จะมีมอนิเตอร์ให้นะท่านผู้ชมในการที่เรามาให้ดูรูปพรรณสันฐานนะครับว่าดอกเขาเป็นอย่างไรใบเขาเป็นอย่างไรและหัวเขาเป็นอย่างไรส่วนที่จะนำไปใช้จริงๆก็คือหัวนะท่านผู้ชมและบางคนก็เอาไปปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านแม้แต่นะครับบริเวณสวนเพื่อที่จะไม่ให้มันสูญพันธุ์ท่านผู้ชมและในการขยายพันธุ์นี้ขยายพันธุ์จากเมล็ด เอาละนะครับโสมป่าโสมคนคึกเนี่ยเราก็จะมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับโสมเนี่ยความเป็นมาอย่างไรโสมนี้จริงๆแล้วความเป็นมาเนี่ยคือสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับฝ่ายพันธมิตรเนี่ยได้นำติดตัวมาท่านผู้ชมในการที่เอาโสมคนคึกเนี่ย เพิ่มพลังทางเพศ เอามาต้มดื่มทานแม้แต่บางคนส่วนมากก็คือเอามาดองนะครับ อันในโสมชนิดนี้นะครับมีทั้งดองมีทั้งต้มนะท่านผู้ชมและก็ในการที่เราจะมาบำรุงร่างกายนะครับ ฟื้นฟูทางด้านร่างกายฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายบำรุงอวัยวะภายในของร่างกายเพิ่มพลังทางเพศของท่านชายท่านหญิงก็สามารถกินได้นะท่านผู้ชมสมุนไพรที่ผมมาพูดถึงวันนี้ก็คือทองพันดุลนะท่านผู้ชมก็คือว่าโสมจีนโสมไทยนะครับบางบางโสมนะแล้วก็โสมเกาหลี เป็นรอง ทองพันดุลท่านผู้ชมเอาละเรามาก็มาคุยกันแล้วนะครับว่า คือทางด้านที่พันธมิตรเนี่ยนำมาปลูกนะครับแล้วก็นำติดตัวมาเนี่ยเพื่อที่จะ มาดองนะครับในการเพิ่ม พลังทางเพศและ ทางด้านฟื้นฟูทางเพศท่านผู้ชมก็คือฟื้นฟูทางด้านร่างกายบำรุงกำลังบำรุงร่างกายแก้อาการอ่อนเพลียแก้อาการหน้ามืดตาลาย นะครับก็คือฟื้นฟูบำรุงอวัยวะภายในท่านผู้ชมอันนี้ก็คือนะครับ เป็นสมุนไพรที่นะครับเรามาแนะนำกันวันนี้ ส่วนนะครับหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะคุณโจทำไมในอ่าทำไมในมอนิเตอร์เนี่ยทำไมดอกสีชมพูดอกสีออกแดงเรื่อยๆนะครับสวยงามก็มีท่านผู้ชมที่โจเห็นนะก็คือว่าดอกสีออกออกสีชมพูนะครับดอกแดงเรื่อยๆก็มีและก็ที่บ้านอาจารย์สุชาติเดี๋ยวผมก็จะได้ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับว่า ทองพันดุลเนี่ย สมสมเกาหลีสมจีนเนี่ยเป็นรองทองพันดุลเนี่ย เราก็จะได้ถ่ายกันเป็นทีละช็อตๆกันนะครับแล้วก็มาพูดมาคุยกันท่านผู้ชมวันนี้เรา ชมที่มอนิเตอร์ได้เลยนะครับเราก็จะมาพูดกันว่านะครับในการที่เราจะเอาทองพันดุลเนี่ยเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยที่เขานำมาดองนะครับนำมาดองเพื่อบำรุงร่างกายแต่นะครับส่วนมากก็คือแก้อาการบอบช้ำภายในในการที่เรามาใช้บางคนโดนตีโดนอะไรเนี่ยมันจะแก้นะครับบำรุง เกี่ยวกับอวัยวะภายในท่านผู้ชมรู้สึกว่าคันจมูกนะเนี่ยนะครับทีนี้เรามาก็มาคุยกันนะครับว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยฝ่ายพันธมิตรเนี่ยเอามาดองเนี่ยเขาจะดองอย่างไรคือเขาจะเอาวิธีการทำนะท่านผู้ชมก็คือว่า เขาจะเอาหัวเนี่ย ดั่งภาพเนี่ยเขาจะเอาหัวมาฝาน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 นะครับหั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็เอาไปตากแดด คือถ้าเป็นพืชที่มีหัวเนี่ยเราจะตากแดดอยู่ประมาณห้าวันถ้าแดดจะจัดนะครับถ้าแดดจะจัดเราจะตากแดดเต็มวันก็คือห้าวันนะท่านผู้ชมจำไว้นะครับห้าวันเลย แต่ถ้าเป็นไม้เถาเนี่ยเขาจะ ตากแดดอยู่สี่วันนะครับถ้าแดดเต็มวันเพราะฉะนั้นในเรื่องของแดดท่านผู้ชมอากาศในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะมีแดดบ้างร่มบ้างเพราะฉะนั้นในการที่จะฟันธงว่า หลายๆแดดเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าแดดณช่วงนั้นนะครับตั้งแต่เช้ามาจดเย็นเนี่ยวันนั้นเต็มแดดหรือเปล่าเต็มวันหรือเปล่านะครับถ้าห้าแดดเต็มวันก็คือพอดีแล้วสำหรับพืชหัวนะครับก็คือสมุนไพรเขาเรียกว่าโสมคนคึกนะครับอ่าเป็นสมุนไพรที่บำรุงสุขภาพร่างกายได้ดีท่านผู้ชมถ้าถ้าหากหลายๆคนได้ดื่มแล้วเนี่ยทีนี้การดองอ๋อเนาะ วิธีการดองเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหม หลังจากแห้งแล้วเนี่ยเราก็เอามาดอง ดองเนี่ยเราก็อาจจะฟันฟันฟันให้ละเอียดอีกนิดหนึ่งเพื่อที่จะหย่อนลงในในโถนะครับก็คือว่าโถก็โถใบใหญ่พอสมควรนะครับเหล้าก็อาจจะมันสองขวดสามขวดหรืออาจจะมากกว่านั้นสำหรับที่เราจะดองไว้ เยอะๆนะครับดองไว้มากมายเพราะว่าการดองสมุนไพรชนิดนี้แล้วนะครับ ก็แค่ดองเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายเราดีขึ้นท่านผู้ชมแล้วก็บำรุงกำลังวังชาเพิ่มพลังวังชานะครับเรื่องบนเตียงไม่ต้องหายห่วงนะครับก็คือว่าหายห่วงเลยนะครับก็คือสุขภาพดีจิตก็ดีนะครับถ้าสุขภาพดีบำรุงอวัยวะภายในดีทุกอย่างก็ต้องดีท่านผู้ชมโสมคนคึกนะครับไม่ต้องแห่ไปนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเห็นที่ไหนก็นะครับก็ขุดมานะครับเอามาปลูกไว้เพราะฉะนั้นแล้วคนส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยปลูกกันนะครับผมเห็นที่ท่านอาจารย์สุชาติเนี่ยเขาจะปลูกไว้แบบ เยอะมากเลยท่านผู้ชมเป็นแปลงเลยนะครับ สามสิบสี่สิบไร่เนี่ยอาจารย์สุชาติเนี่ยเขาปลูกไว้เยอะมากนะครับต้องขอเอ่ยนามสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นอ่า คือท่านเนี่ยมองเห็นการไกลแล้วว่าในอนาคตเนี่ย ต้องสูญพันธุ์แน่นอน แต่ว่าหลายๆที่อาจจะยังมีอยู่นะครับอันนี้ผมพูดถึงบางพื้นที่นะบางพื้นที่เนี่ยพอพอคน แห่ไปขุดเยอะๆเนี่ยมันก็จะหายสาบสูญไปนะครับการขยายพันธุ์ก็จะช้าลงเพราะว่าหัวหัวหนึ่งเนี่ยหลายปีเช่นกันท่านผู้ชมสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีสิบปีนะครับถึงยี่สิบปีบางคนถึงบางหัวถึงขนาดอย่างนั้นนะครับแต่ที่เราเอาไปใช้ได้จริงๆก็คือสองปีขึ้นไปท่านผู้ชมก็สามารถใช้ได้สองปีสามปีสี่ปีนะครับก็ใช้ได้เช่นกันในการที่เราเอามาดองดองเราจะใช้ประมาณกี่แว่นสมมุติว่าเหล้าขวดหนึ่งเนี่ยหกร้อยซีซีเนี่ยเราก็จะดองประมาณอ่าสามถึงห้าแว่นนะท่านผู้ชมก็คือดองไว้ถ้าเป็นโถใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้ปริมาณที่มากพอสมควรนะครับอาจจะ สี่ห้า หัวนะครับในการอ่าหั่นเป็นแว่นๆในการตากแดดนะครับประมาณห้าแดดถ้าแดดจะจัด ทีนี้ดองเราจะดองไว้นานเท่าไหร่ถึงจะเป็นยา เราจะดองไว้ประมาณนะครับอาทิตย์หนึ่งถึงสิบสี่วันบางคนก็ดองเป็นเดือนท่านผู้ชมคือถ้าถ้าเราดองเป็นโถใหญ่เนี่ยเราก็กินไปนานๆนะครับเราก็ เช้าเป๊กเย็นเป๊กก่อนอาหารนะครับก่อนอาหารสักสิบ สิบกว่านาทีท่านผู้ชมอันนี้แล้วกินน้ำตามแล้วก็ไปกินข้าวมันจะทำให้นะครับเกิด เจริญอาหารนะครับก็คือว่า กินข้าวได้นอนหลับสบายนะครับฟื้นฟูร่างกายทำให้บำรุงร่างกายบำรุงอวัยวะภายในนะครับทำให้ดี หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณโจเวลา ไก่ชนเนี่ย ตีกันนะครับเวลาเขาชนไก่กันเนี่ยแล้วไก่เกิดอาการบอบช้ำเนี่ยเขาก็นะครับก็คือว่าเอาให้ไก่กินท่านผู้ชมหรือแม้แต่ทานะครับทาทาเอาทาส่วนที่มันบอบช้ำนะครับแต่ถ้าในการบำบัดรักษาภายในนี่ก็คือเขาก็ทุบๆนะครับก็ไปผสมน้ำทำให้ไก่ดื่มน้ำตรงนั้นมันก็จะแก้อาการบอบช้ำภายในของไก่ได้หรือต้มสุกแล้วก็ไปผสมกับน้ำนะครับไก่ดื่มน้ำเข้าไปอย่างนั้นก็ได้ท่านผู้ชมในคนที่เลี้ยงไก่ชนโสมไก่โอกโสมจีนโสมเกาหลี เป็นรองทองพันดุลนะครับเราก็เห็นหัวแล้วท่านผู้ชมว่าในจอเนี่ยนะครับเราก็จะโชว์ทั้งหัวและก็ดอกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับสมุนไพร โสมเกาหลีโสมจีนเป็นรองทองพันดุลหรือเขาเรียกว่าโสมไก่อกหรือโสมคนคึกนะครับ หลายๆคนนี่ก็บอกว่าโอ้ยเพิ่มพลังทางเพศดีแต่นะครับการนำไปใช้จริงๆท่านผู้ชมอันนี้พูดถึงว่าเป็นการดองนะแต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นการต้มล่ะเราจะทำอย่างไรเราก็สามารถใช้ประมาณ สามถึงห้า แว่นนะครับก็คือว่าแว่นเล็กๆก็ไม่ต้องใหญ่มากมาย เราก็จะเอาไปต้มรวมกันกับสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นปลาไหลเผือกกราวเครือแดงกราวเครือดำ ดูทุ่งท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะขยายน้องชายของเราได้ดีและตรงบริเวณนั้นนะครับก็คือเลือดลมไหลเวียนดีหลอดเลือดไหลเวียนดีนะครับดีต่อสุขภาพท่านผู้ชมในการที่เราเอาไปต้ม อันนี้คือเราเอาไปต้มรวมกับอื่นๆอย่างปลาไหลเผือกแล้วเอาสักแว่นสองแว่นนะครับแล้วก็กาวเครือแดงสักแว่นหนึ่งกาวเครือดำสักสองสามแว่นนะครับแว่นไม่ใหญ่มากมายนะครับทองพันดุลนะครับหรือนะครับสมคนคึกนะครับเราก็เอาประมาณสัก สามถึงห้า นะครับ สามถึงห้า แว่นแล้วเอาสักสามแว่นก็พอน้ำต้มเราก็จะใช้ประมาณนะครับก็คือหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่งต้มใช้เวลาน้ำเดือดก็คือ สิบถึงสิบห้า นาทีน้ำเดือดเราจะกินก่อนอาหารนะครับหรือหลังอาหารก็ได้ท่านผู้ชมแต่ก่อนอาหารจะดีที่สุดนะครับก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีตอนเช้าและตอนเย็นนะครับสามารถต้มกินได้นะครับอาทิตย์หนึ่งหยุดสัก สองสาม วันแล้วก็มากินใหม่ท่านผู้ชมในการที่เราต้มดื่มทานบำรุงร่างกายโสมคนคึกนะครับไม่ต้องแห่ขุดแล้วท่านผู้ชมแห่ขุดแล้วเอามาปลูกได้นะครับเพื่อที่จะนะครับ รักษาเผ่าพันธุ์ต่อไปโสมคนคึกนะครับโสมจีนโสมเกาหลีนะครับ เป็นรองทองพดุลโสมคนคึกหรือโสมไก่โอกนะครับผม ได้อย่างชะงัดนักแลไม่ว่าจะเป็นไก่ชนไม่ว่าจะเป็นคนนะครับคนชนคนชนคนกันนะครับอ่านะครับเราก็บำรุงร่างกายฟิตเปรี้ยนะครับเป็นสมุนไพร เพิ่มพลังทางเพศ สำหรับสมัย ปัจจุบันและก็สงครามโลกครั้งที่สองเราก็มาเล่ากันนะครับสงครามโลกเป็นยังไงเข้าไปใช้เป็นยังไงนะครับเขาก็ทำการดองต้มก็มีท่านผู้ชมแต่สำหรับสมัยนี้เราก็เอามาดองก็ได้ต้มก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่เป็นรองใครทองพันดุลนะครับสมไก่โอกได้อย่างชะงัดนักแลละครับและก็เขาจะได้ไม่ต้องเรียกเราว่าหนอนน้อยนอนตายสนิท หนอนน้อยคืนชีพนะท่านผู้ชมมะเขือเผานกเขาหลับ โอ้นะครับบำรุงร่างกายฟิตปึงปัง เปรี้ยทองพันดุล หรือสมไก่โอกสมคนคึกเพิ่มพลังทางเพศ เปรี้ยเปรี้ย สิบอกให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพรนะครับสำหรับทองพดุลวันนี้ สวัสดีครับ สิบอกให้ชะงัดรักแลเลยครับ